ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับผมไอเป channel นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ สิลงไปเกี่ยวเขานะครับอยู่หน้าอาร์ม channel นะครับนี่ก็เป็นทางนะครับ ทางไปยากนะครับ เพราะว่ามันมีกกยูคานะครับ กีดขวางนะครับเราก็ต้องเอียงมาตัดทางนี้นะครับ ทางซ้ายมือของผมนะครับ ครับผมจะพามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ แต่งปากมานะครับ ก็เฮ็ดตะปากมาใหม่นะครับ ขยายปากนะครับ ครับกล้องก็อาจสิสั่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับรถเกี่ยวครับ
เวียด เวียด
อันนี้ก็รถเกี่ยวนะครับ เฮ็ดปากขยายปากนะครับ
พ่อ มึงอยู่วะ
เวียดเวียดเวียด เอียงมาตั้งบีรอดมึงจะเอียงมาหลอด
มึงหลอกให้กู
ล้อมันอยู่นี่นี่อยู่น้ำทางนี่ เออ
สิ่ง เดี๋ยว
ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถเกี่ยวเขานะครับรถเกี่ยวข้าวซิ่งนะครับ ครับหลวงพี่ครับรถนะครับมื้อนี้
เอา
หลวงพี่ครับหัวโหลนครับ
พักอะไร กระบีบอยู่
รถเกี่ยวครับรถเกี่ยวเสียอามครับ เขาก็ยังบ่ทันถอกนะครับ กับพึ่งสิเป็นร่วงเขานะครับพ่อแม่พี่น้อง เขาสิประมาณนี้นะครับเขางามหลาย ครับอากาศดีครับมื้อนี้ เย็นสบาย ซื้อมานี่ก็เป็นรถเกี่ยวมือสองนะครับซื้อมาแต่อู่ อิหยังล่ะครับผมจำบ่ได้คือกัน แต่ว่าบ่แพงครับอู่นี่ ถูกครับได้ของดีนำครับ
ปากฟองก็ใหญ่เลย
ครับไปมาลำบากนะครับเพราะว่า นำทางก็น้อยนะครับปากก็บักใหญ่หนึ่งนะครับ ครับมาเบิ่งนะครับว่าเราสิเอารถมาได้บ่นะครับ ทางขวาก็จะเป็นกกยูคาครับทางซ้ายก็จะเป็นกอไผ่นะครับ กอไผ่น้อยนะครับ
ว่าไปด้วย